สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ โอก็จะพามาดูตู้อบสมุนไพรรุ่นบิวตี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบฝาเดียวก็คือเปิด แบบเปิดฝาเดียวด้านหน้านะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นตัวระบบควบคุมไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่ยื่นมือออกมา แล้วก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ เวลาเปิดเปิดยังไงก็คือเปิด ออกมาแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่พิงด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ที่นั่งตรงนี้ปรับได้สามระดับนะคะ นี่เลย ที่ปรับระดับที่นั่ง ส่วนไม้ตัวนี้ก็คือเอาไว้รองนั่งนะคะ เอาไว้รองแบบนี้เลย แล้วหม้อต้มอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค หม้อต้มนะคะ ก็จะอยู่ ในช่อง ในนี้เลย เวลาเปิดเราก็เลื่อนไม้ตรงที่นี่ออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กสำหรับเสียบหม้อต้มสมุนไพรนะคะ ส่วนตรงพื้นตรงนี้ก็คือจะเป็นพื้น ของทางเราเลยนะคะ เป็นพื้น พื้นของร้านหรือว่าเป็นพื้นบ้านของคุณลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าอย่างคุณลูกค้าตัวเล็กเราก็สามารถเลื่อนตรงที่นั่งนี่มาวาง วางไว้ด้านบนตรงไม้ตรงเมื่อกี้นี้ค่ะ เพื่อปรับ ถ้ายังไม่พอดีก็นำแผ่น รองนั่งตัวนี้ เอามาวางขึ้นอีกแบบนี้ได้เลย อันนี้คือปรับที่นั่งได้สามระดับนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะตัว เล็กตัวใหญ่ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายเลยนะคะ ส่วนตรงฝาตรงนี้นะคะ ก็จะมีตรงที่เอาตรงนี้เอาไว้ จับเวลาที่จะปิดจะเปิดนั่นเองนะคะ นี่ เป็นรุ่นฝาเดียวนะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นงานไม้สน ไม้สนนำเข้าทั้งตู้เลยนะคะ นี่นะคะ เวลาใช้งานเราก็สามารถใช้เป็นหมอนรองคอหรือว่าผ้าขนหนูคลุมตรงนี้ได้เลยนะคะ เล่นมือถือได้อ่านหนังสือได้แล้วก็ ใช้งานได้เหมาะมากสำหรับร้านนวดร้านสปาที่ เน้นบิวตี้ขัดผิวที่ลูกค้าไม่ต้องการอบใบหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ